ทุกคนติดหรือเปล่านะครับโอ้ย
หนักอ่ะ
น้องลาเต้ว่าหนักมากครับ
หนักหนักอ่ะ ม้ามันผ่านน่ะ
ติดมาแล้วครับทุกคน ติดหรือเปล่าครับ
ไม่หยุด ไม่หยุดได้ไหมคะ
ไม่รู้ได้ไหมนะครับทุกคน ลุ้นกันโอ้โหแดงแป๊ดเลย
ได้ไหม
ที่ดินทั้งเพ ติดไหม
ไม่ตีด
นะ
ไม่ตีนะ
นั่นไงกุ้ง ทุกคน
เฮ้ยได้ต้น
ครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะไปดัก ตะกร้าปลาแขยงกันอีกแล้วนะครับทุกคนพอดีช่วงนี้ฝนตก หน้าน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปกับน้องลาเต้สวัสดีก่อน ครับจะไปกับน้องลาเต้นะครับน้องลาเต้ <laughs> นี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปดักปลาแขยงกันนะครับทุกคนก็เหยื่อก็นี่ครับ ลำเอาใส่ไว้ในขวดเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลำผสมกับอาหารปลาดุกนะครับ แล้วก็รอบนี้จะใส่มะพร้าวนะครับทุกคนมะพร้าวขึ้นลาแล้วครับ มะพร้าว ใส่มะพร้าวทั้งลูกเลยครับ มะพร้าวขึ้นลาเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็
ไป
let's go ไปเจอกันที่หมายเลยนะครับ
<laughs> ที่วัวนะวัน
ก็สวัสดีนะครับผมทุกคนนี่ครับบ่าวจักษ์ พาลุยแล้วก็ น้องลาเต้นะครับ ก็วันนี้จะพามาดักนี่ครับทุกคนตะกร้า ดักปลาแขยงนะครับทุกคนก็เห็น มี เพื่อนเพื่อน FC นะครับเพื่อนเพื่อน FC
มาตรวจติดตาม
คอมเมนต์มาบอกนะครับทุกคนทักมาว่าถ้าจะดักปลาแขยงก็ให้ดักช่วง หน้าน้ำนะครับ
นานะ
ก็ช่วงนี้ก็ โลดก็ไปก่อน ก็ช่วงนี้ก็เห็นฝนมันตกนะครับทุกคนฝนมันตกทุกวันเลยนะครับก็น้ำก็ขึ้นมา เยอะแล้วด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็บ่าวจักรก็จะพามาดัก หมายตรง หน้าโรงสูบน้ำนะครับทุกคนหน้าโรงสูบน้ำของเทศบาลนครยะลาก็คือ ที่ที่ว่า อย่าวิ่งไปลูก ก็คือที่ที่ว่าได้ ปลา กระทิงรอบก่อนนะครับทุกคนก็ รอบมันก็ <laughs> ฟุกนะครับทุกคนฟุกหรือว่ายังไงนะครับได้ปลากระทิง2ตัวแล้วก็ปลาบูด้วยนะครับหมายนี้นะครับแต่ว่า
ป้าโบ
ปลาแยงก็คือยังไม่ได้ยังไม่เข้ายังไม่ได้ตัวนะครับทุกคนเอา นี่ครับ หมาย นี้ก็มากับน้องลาเต้นะครับ เครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำหรือว่าโรงสูบน้ำของเทศบาลนครยะลาตรงแถว
ตอน
สเต็งหรือว่าตรงแถวสะพานท่าสาบนะครับ ทุกคน โอ้ยน้ำเยอะเลย รอบนี้
โอ
โอ้
้
น้ำขึ้นเต็มเลยครับทุกคน
โต
เนาะ
ค่ะ
น้ำเยอะกว่าวันก่อนเลย ข้างหน้า เดินให้ดีระวัง ตก อุ้ยน้ำเยอะนะครับทุกคน อุ้ยน้ำ โอ้ย น้ำเยอะเลยครับทุกคน เพราะว่าช่วงหน้าน้ำผมว่ามีสิทธิ์นะครับทุกคนช่วงหน้าน้ำ เพราะว่าน้ำเยอะทั้งสองที่เลยครับน้ำ ดูครับ โอ้โห น้ำ เยอะเลยทุกคนน้ำ ครับตรงเครื่องสูบน้ำนะครับ โยนลงไปหน้าปากท่อระบายน้ำเหมือนเดิม นะครับ เต้ไม่ต้องนั้นมานะเดี๋ยวตกเดี๋ยวบับ โยน ตรงนี้ก่อน โยนเลยนะครับทุกคน 1 2 3ทุกคนลงไปแล้วครับ ตะกร้าดักปลาแขยงของเรา
ป้ามันต้น
โอ้ยทุกคนน้ำลึกเลยครับ
มองไม่เห็นอะไร
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้ ตรงนี้นะครับทุกคนผูกไว้กับเชือกนะครับ ตอนนี้ก็ดักเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ช่องนู้นนะครับ ตรงนู้น บรรยากาศน้ำเยอะนะครับ เห็นFC บอกว่าต้องดักช่วงหน้าน้ำนะครับทุกคนก็นี้ช่วงหน้าน้ำบ่าวจักรก็เอามาดัก เอาไปกลับนะครับตอนนี้ก็ดักเสร็จเรียบร้อย ก็ ค่อยมายกกันดูพรุ่งนี้นะครับทุกคน น้องลาเต้ ร้ายนะครับน้องลาเต้อยู่ไม่นิ่ง อยู่นานๆไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวตกน้ำ น้องลาเต้อยู่ไม่นิ่งนะครับโอ้ยดอกไม้ทุกคน ดอกไม้สวยๆนะครับดอกหญ้า สวยนะครับดอกหญ้าดอกไม้ ครับทุกคนก็ ตอนนี้ก็ได้เวลามาดูตะกร้าดักปลาแขยงของเรานะครับ ก็เมื่อวานมาดักไว้นะครับกับน้องลาเต้นะครับวันนี้ก็พาน้องลาเต้มาเหมือนเดิมนะครับ น้องลาเต้นี่ครับน้องลาเต้ ก็ เมื่อวานก็ บ่าวจักรกับน้องลาเต้ก็พามาดักตอน ประมาณช่วงบ่ายนะครับวันนี้ก็ พามาดูก็เย็นเลยครับทุกคนประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับ4 โมงครึ่งนะครับมาดู เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับก็เหยื่
ไม่ได้ต้องไม่ต้องติน
อที่เราดักก็คือเราดักกับอะไรแล้วครับเมื่อวาน
ตัดไว้
ก็เป็นเหยื่ออาหารปลาดุกผสมกับลำแล้วก็มะพร้าวนะครับ
ว้าว น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะมากครับทุกคน พอดีเมื่อวานฝนตกหนักด้วยนะครับ ดูน้ำกันก่อนครับผมดูครับ น้ำแดงเหมือนชาเย็นเลยครับทุกคน น้ำเยอะเลยครับ
ยกปลามาที่ปลาได้ไหมอ่ะ
ดูครับน้ำเยอะเลยทุกคน
ปฏิมา พูด ปลาจะไปได้ไหม คนลุ้น
ไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันทุกคนน้ำโอ้โหเยอะเลย ไปยกกันดีกว่า
นี่เหรอตัวนี้เหรอ
อย่าเสียเวลาครับทุกคน
จับเดียว
ใช่ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวว่าไปดูไม่ต้องเดินออกมาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวให้น้องลาเต้อยู่นี้อย่าไปไหน นี่ทุกคนเชือกยังอยู่ที่เดิมนะครับ
ไม่อยู่ได้ไหมนะ
ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะน้องลาเต้ว่า เดี๋ยวแกะเชือกก่อนครับ
ไอ้
ทุกคน
ว้าแมนอะไรอ่ะ
ใน
ปตีอ่ะแมน
แกะเชือก
อุ้ยตัวละแค่
เอาเดี๋ยวเรายกกันเลยครับเอา ดึงกันเลยครับทุกคน
นี่เนี่ยวูหนักน่ะ
ติดหรือเปล่านะครับทุกคนติดหรือเปล่านะครับโอ้ย
หนักอ่ะ
น้องลาเต้ว่าหนักมากครับ
หนักอ่ะ ม้ามันผ่านน่ะ
ขึ้นมาแล้วครับทุกคน ติดหรือเปล่าครับ
ไม่อยู่ได้ไหมคะ
ไม่รู้ได้ไหมนะครับทุกคน ลุ้นกันโอ้โหแดงแป๊ดเลย
ได้ไหม
กี่ดินทั้งเพ ติดไหม
ไม่ตี
นะ
ไม่ตีแล้ว
นั่นไงกุ้ง ทุกคน
เฮ้ยได้ต้น ไหนยังดู
กุ้งเข้าเต็มเลยทุกคน ใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวล้างก่อน รู้สึกว่ากุ้งเข้าเต็มเลยนะ เดี๋ยวล้างก่อนครับทุกคน
มา
ขี้โคลนเยอะนะครับ
วันนี้คิดว่าได้ปลาได้กุ้นไหน
นะ
ดูหน่อยดูหน่อย
ดูหน่อย
ดูหน่อย
รู้สึกว่ากุ้งเข้าเต็มเลยครับทุกคนหรือว่าหลุดไปหมดแล้ว
ดูนี้ อาเต้อยากอยู่ปะที่ว่าได้ปลาได้ตุ้นอย่างเดียว
ให้กุ้งอย่างเดียว
ถ้าปลามันหนักกว่านี้
เพราะว่ามันเป็นที่ดินที่โคลนเต็มเลย
อุ้ยบ้า
เดี๋ยว
มาหน่อยเต้ตีต้นให้ เอาบ้าปิดแล้วเหรอ
ยัง
ยังเห็นทำไมมันไม่
มันดับไง เดี๋ยวเราแกะดูก่อน
เฮ้ เอาบ้าไปนะ
เอา
โอ
ได้หรือเปล่านะครับทุกคน
้ น่าจะหยุดไปแล้วเนี่ย
เอา เปิดโอ้ยกุ้งทุกคน
วู้
ทุกคน
วู้
กุ้งนี่ทุกคนเต็มเลย
ว้าว
โอ้โห
โอ้
ไหนนี่ทุกคนดูครับกุ้งเต็มเลยครับ
<laughs>
โอ้โห
วัว ต
โอ้ยุ
น
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับทุกคน
วู้
นี่ครับกุ้ง
คิดว่าแต่ไม่ได้ตุนอุ้ยทำไมในนี้อยู่นี่อ่ะ
นี่กุ้งเต็มเลยทุกคน
โอ้
โอ้ย
อยากให้มันกระโดดอุ้ย
โอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
วู้วู้วู้
กุ้ง
โอ้ยป้าอย่าให้มันไปอุ้ยมันนิ่นนะป้า
นี่ครับทุกคนกุ้งเต็มเลย
ให้มันอยู่ในนี้
กุ้งเต็มเลยครับ
อุ้ยป้า ถ้ามันอยู่ในนี้ เดี๋ยวมันตัด
เอาใส่ในนี้เดี๋ยวเอากลับบ้านกุ้ง
ป้า เฮ้ย ใส่ในไหน
นี่ไงตรงนั้นเลย ไม่นี่ใส่ในนี้
ในไหน
นี่ตั้งมาตรงนี้ไงเดี๋ยวเอาอะไรเก็บกลับบ้านกุ้ง โอ้ได้กุ้งเต็มเลยครับทุกคน
บ้า ถ้าเต็มเลย
มะพร้าวก็มีเลยนะครับเดี๋ยวเราดักต่อนะครับ
เฮ้ย บ้ามันอยู่ไม่นิ่นนะ บ้าคิดว่าแต่ได้
อุ้ยนี่เต็มเลยในนี้เดี๋ยวเท เต้ มีถุงไหมอ่ะ
เต้ย ไม่มีอาจจะไม่มี อุ้ยมันจะโตละ
นี่ทุกคน โอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยทุกคน กุ้ง นี่ทุกคนกุ้งโอ้ยเพียบเลยครับกุ้ง
อุ้ย อุ้ย
ได้กุ้ง
คิดว่าจะไม่ได้ตุน
ได้แต่กุ้ง
ยกป่า
โอ้โหกุ้งเต็มเลย
ยกป่า
ปล่อยไหม
ปล่อย
เอาไปปล่อยนะครับทุกคนกุ้ง เดี๋ยว พร้อมกันเดี๋ยวเราไปปล่อย เราปล่อยนะครับกุ้งทุกคน
อุ้ย เดี๋ยวปล่อยก้อนตายอุ้ยมันอยู่
ปล่อยนะครับทุกคนปล่อย
เดี๋ยวมันตาย
กุ้ง
อุ้ยบ้ามันจะตูดอุ้ย มันมีอันนั้นอ่ะมันมีที่หนีบ ไปเยไปเย
เอาไปปล่อยทางนี้เลยกุ้ง อ๋อ ปล่อยนะครับทุกคน1 2 3โยน โอเคปล่อยนะครับเดี๋ยวดักต่อครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย ว้า ดูดิดูต้นดิ
ไหน นี่กุ้งมันไปแล้ว
มัน
เอาเดี๋ยวเราดักกันใหม่นะครับทุกคนถ่ายให้ป้าดิ เดี๋ยว ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดักอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดนนะ
เย้
1 2
บ้าถ้าปะเนาะ
1 2 3
บ้าตามมาฝั่งไหนอ่ะ อันนี้ปล่อยปลาแล้ว ไม่อยู่ใต้ต้นไหมนะฝั่งเนี้ย บ้าได้เห็นต้นอ่ะ เนี่ยเขี่ยมันเขี่ยมันโอ้ย ดูดิดูดิ
ก็ดักไว้ตรงนี้ใหม่นะครับทุกคน อีกฝั่งหนึ่ง ก็ฝั่งนู้นก็ได้กุ้งเป็นเลยเอา เดี๋ยวเราก็ กลับนะครับทุกคน
ยอยุ่นกันใหม่
ไม่ได้ปลาแต่ว่าได้กุ้งนะครับโอเคนะครับผมค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนค่อยลุ้นกันใหม่ครับผม น้องลาเต้บ๊ายบายก่อน โอเคครับผม